หกสิ่งที่ทำให้ทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีในการคัดโอลิมปิกครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าการคัดโอลิมปิกของเราเนี่ยครับต้องยอมรับเลยว่าเราอยู่สายที่หนักจริงๆนะเพราะฉะนั้นครับการทำผลงานได้ดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราต้องติดหนึ่งในสองนะอาจจะติดหนึ่งในสามก็มีความเป็นไปได้ซึ่งโอ๊กมองว่าหกสิ่งนี้ครับที่จะทำให้ทีมชาติไทยติดหนึ่งในสามหรือหนึ่งในสองเนี่ยเป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยมีอยู่แล้วในขณะนี้นะครับส่วนจะประสบความสำเร็จหรือไม่อันนี้ก็ต้องไปวัดกันที่หน้างานแล้วก็อาจจะต้องเพิ่มแท็กติกกลยุทธ์ระหว่างเกมเข้าไปนะครับโอ๊กเชื่อว่าทีมชาติไทยจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนในการคัดโอลิมปิกในครั้งนี้นะครับและหกสิ่งนั้นจะมีอะไรกันบ้างวันนี้เรามาพูดคุยกันครับอย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าทีมชาติไทยของเรามีโปรแกรมในการคัดโอลิมปิกนะครับวันที่สิบหกจะเจอกับทีมชาติเยอรมันนะแล้วก็ไล่เรียงกันไปนะครับซึ่งก็แน่นอนครับเป็นคู่ต่อสู้ที่หนักมากๆเพราะว่าในกลุ่มนี้โอ้โหต้องบอกเลยว่าบอกว่าแข็งมากๆนะมีทั้งอิตาลีมีทั้งอเมริกามีทั้งโปแลนด์มีทั้งเยอรมันนะครับซึ่งก็เป็นคู่ต่อสู้ที่ทีมชาติไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับกันเลยว่าหนักหน่วงพอสมควรครับแต่โอ๊กเชื่อว่าหกสิ่งที่ทีมชาติไทยมีข้อดีในตอนนี้นะครับมันจะช่วยทำให้ทีมชาติไทยผลงานดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะครับอ่ะไปเรื่องนี้อย่างแรกเลยครับนั่นก็คือในเรื่องของกำลังใจครับตอนนี้มาจัดๆต้องบอกว่าวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ย fever ไปทั่วประเทศเลยนะเพราะว่าพวกเราเนี่ยครับได้แชมป์เอเชียมาจากการชนะจีน สามสอง นะครับแล้วนี่ก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าน้องๆ gen ใหม่ในรุ่นนี้นะครับสามารถได้แชมป์เอเชียซึ่งเทียบเท่ากับรุ่นพี่เจ็ดเซียนลบข้อครหาทั้งหมดนะครับตอนนี้พวกเขาทำได้ตามที่รุ่นพี่เคยทำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นในเรื่องกำลังใจนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเพื่อนๆโอ๊กเชื่อว่ามากันเต็มเปี่ยมเล่นด้วยความมั่นใจเล่นด้วยความมุ่งมั่นอย่างแน่นอนครับโอ๊กมองว่าเรื่องกำลังใจตรงนี้สำคัญมากๆเพราะอย่างที่เราทราบกันครับไม่ว่าจะเป็นชนิดกีฬาไหนๆนะครับถ้ากำลังใจไม่มีกำลังใจไม่ดีโอ๊กว่ามันจบแต่ตอนนี้กำลังใจเรามาเต็มเปี่ยมความมั่นใจเรามาเต็มเปี่ยมโอ๊กเชื่อว่าเราจะทำผลงานได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับและอย่างที่สองครับนั่นก็คือการรวมตัวกันครับตอนนี้เรารวมตัวกันเยอะมากๆเลยนะผิดกับตอน วี เอ็น แอล ที่พวกเรารวมตัวกันเนี่ยต้องยอมรับกันว่าไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับตอนนี้เรารวมตัวกันมาเยอะมากๆมีทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องอย่าง ซี วี League สองสนามนะครับมีทัวร์นาเมนต์จริงจังอย่างชิงแชมป์เอเชียเพราะฉะนั้นครับการไปคัดโอลิมปิกในครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนกับตอนเราไป วี เอ็น แอล แล้วนะคือเราได้ลองทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วครับทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยตอนนี้มีความเข้าขารู้ใจกันมากขึ้นมีกลยุทธ์ในการเข้าทำมีกลยุทธ์ในการต่อสู้มากขึ้นซึ่งตรงนี้มันก็เป็นจุดดีมากๆของทีมชาติไทยครับโอ๊กเชื่อว่าทีมเวิร์กในครั้งนี้จะพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับและอย่างที่สามครับมันก็สืบเนื่องมาจากการที่พวกเราเนี่ยได้ซ้อมกันเยอะมีกลยุทธ์หลากหลายมากขึ้นก็เลยทำให้มีการหมุนเวียนผู้เล่นกันมากขึ้นครับทดแทนตำแหน่งกันได้ครับซึ่งตรงนี้มันจะส่งผลดีตรงที่ ฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะจับเราไม่ได้ครับอย่างเช่นเขาวางตัวมาจับบิมอ่ะสมมุติว่าบิมก็เปลี่ยนไปให้เพียวตีวางตัวมาจับเพียวเราก็ให้บีมตีจับบีมเราเปลี่ยนบีมออกเอาโมเมลงอกเชื่อว่าการหมุนเวียนผู้เล่นแบบนี้จะทำให้ฝั่งตรงข้ามจับตายผู้เล่นเรายากมากขึ้นครับและอกมองว่าตรงนี้ก็คือจุดแข็งของทีมชาติไทยในการคว้าแชมป์เช่นเดียวกันเพราะเราจะสังเกตได้ว่าในเกมชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเรามีการสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยแทบจะระหว่างเซตแทบจะเซตต่อเซตกันเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นอกมองว่าตอนนี้ทีมชาติไทยของเราทดแทนกันได้ดีมากขึ้นครับและคู่ต่อสู้น่าจะจับทางยากอย่างแน่นอนครับอย่างที่สี่ครับมันก็สืบเนื่องมาจากข้อสองข้อสามเลยนะครับจากการที่เรารวมทีมกันมากขึ้นจากการที่เราหมุนเวียนตัวผู้เล่นได้มากขึ้นมันก็เลยทำให้ผู้เล่นของเราเนี่ยมีแรงมากขึ้นครับอย่างที่เราทราบกันครับว่าทีมชาติไทยของเราประสบปัญหาที่หนักพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็น วี เอ็น แอล หรือชิงแชมป์โลกนั่นก็คือผู้เล่นของเรามีอาการล้าครับตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่มีผู้เล่นที่ขึ้นมาทดแทนกันได้ในตำแหน่งตัวจริงนะครับก็คืออาจจะลากยาวไปหน่อยในแต่ละนัดนะครับใครยืนเป็นผู้เล่นตัวจริงเนี่ยบิ๋มเพียวบีมเนี่ยก็ลากกันไปยาวๆเพราะฉะนั้นทำให้ร่างกายเนี่ยอาจจะล้าได้นะครับในตอนนั้นเนาะแต่ตอนนี้ครับอย่างที่ทราบกันนะครับว่าเราทดแทนตำแหน่งกันได้เรามีกลยุทธ์ที่หลากหลายมากขึ้นเราเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นอกมองว่าตอนนี้ในเรื่องของเรี่ยวแรงและอาการล้าเนี่ยน่าจะมีน้อยลงอย่างแน่นอนครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องชื่นชมบรรดาสตาฟโค้ชนะครับที่เขาเรียกว่าปรับกลยุทธ์ได้ดีแล้วก็ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยลบจุดอ่อนตรงนี้ไปได้ดีมากๆนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเราทำสิ่งนี้ได้ดีมากๆรอบชิงเราจะเห็นกันว่ามีช่วงหนึ่งที่สิริมากับทางด้านของโมเมเนี่ยลงมาเล่นแล้วก็ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยดีขึ้นพอเกมเริ่มตื้อตันก็เปลี่ยนบีมลงมาทีมชาติไทยของเราก็ดีขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นมองว่ามันก็ส่งผลหลายๆเรื่องครับโดยเฉพาะเรื่องแรงครับเพราะว่าการเจอกับทีมในยุโรปเนี่ยโอ๊กมองว่าการเจอผู้เล่นที่สูงใหญ่การใช้แรงคือสิ่งสำคัญครับถ้ามีผู้เล่นสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเยอะๆแบบนี้โอ๊กเชื่อว่าเรื่องแรงเราเนี่ยก็จะผ่อนหนักเป็นเบาได้โอเคแหละเจอมันใช้แรงเยอะมันก็อาจจะล้ากว่าเขาแต่ว่าผ่อนหนักเป็นเบาได้ก็ดีที่สุดครับในการหมุนเวียนตัวผู้เล่นเนาะทีนี้เราไปดูข้อที่ห้าครับอันนี้เป็นเรื่องของฟอร์มแต่ละคนของทีมชาติไทยครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยฟอร์มดีขึ้นมากๆเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นบุ๋มบิ๋มตอนนี้เสถียรมากๆในวิธีการเล่นและโอก็มองว่าบุ๋มบิ๋มนี่ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญของทีมชาติไทยเลยนะครับถัดมาครับเป็นเพียวครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ากลับมาอย่างเต็มตัวนะครับโอเคแหละก่อนหน้านี้เพียวอาจจะเล่นเกมรับเยอะมากๆนะครับในซาริเย่แต่เกมลุกเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่แต่ว่าพอรายการชิงแชมป์เอเชียเราต้องยอมรับกันเลยว่าเพียวทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับในการเข้าทำเกมรับก็ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมและหลายคนเนี่ยโอ๊คก็ชื่นชอบเพียวมากๆในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมานะครับซึ่งโอ๊คก็เห็นแบบนั้นและโอ๊คเชื่อว่าเพียวเนี่ยความมั่นใจกลับมาฟอร์มกลับมาโอ๊คเชื่อว่าน่าจะได้ระเบิดอีกครั้งแน่ๆในการคัดโอลิมปิกนะครับส่วนทางด้านของหนูบีมก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ก็ใกล้เคียงมากๆแล้วครับกับผลงานของตัวเองในปี สองพั พันยี่สิบสอง ซึ่งจากที่เราเห็นในการชิงแชมป์เอเชียครับบีมกลับมาเรื่อยๆ แล้วโอ๊คเชื่อว่าในการคัดโอลิมปิกครั้งนี้บีมร่างทองอาจจะกลับมาอย่างเต็มตัวก็มีความเป็นไปได้ครับส่วนอีกคนหนึ่งครับที่ไม่พูดไม่ได้เหมือนกันครับนั่นก็คือโมเมธนชาสุขสดครับถือว่าลงมาเปลี่ยนเกมได้ดีในหลายๆเกมเลยนะที่เราเจอกับจีนเอ่ยที่เราเจอกับเกาหลีเอ่ยต้องยอมรับว่าโมเมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและตอนนี้ครับสลับการลงเล่นกับบีมต้องบอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะเหนื่อยพอสมควรเพราะว่าวิธีการเล่นวิธีการโจมตีของบีมและโมเมเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักหน่วงทั้งคู่นะครับคนนึงหมดแรงสามารถเปลี่ยนอีกคนนึงไปได้คนนึงโดนจับสามารถเปลี่ยนอีกคนนึงไปแก้ได้ครับเพราะฉะนั้นมองว่าตอนนี้โมเมก็อยู่ในจุดที่ขึ้นมาแล้วก็พีคสุดๆเหมือนกันนะครับ ส่วนผลงานของคนอื่นๆครับอย่างกัปตันผู้นะครับพอได้มาเล่นที่ทีมชาติไทยได้ซ้อมเต็มๆได้มีเวลาพักเต็มๆกัปตันผู้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็ตำแหน่ง best setter เนี่ยก็คือการันตีทุกอย่างแล้วว่าผลงานเป็นอย่างไรนะครับส่วนอีกคนหนึ่งมือเซตโอ๊คเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นสิริมาหรือเจเจหรือใครเข้ามาเนี่ยโอ๊คเชื่อว่าก็น่าจะสลับหมุนเวียนกันเล่นกับทางกัปตันผู้ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยอยู่ในจุดที่พีคสุดๆเพราะว่าฟอร์มของทุกคนเนี่ยกลับมาดีมากๆนะอันนี้ยังไม่รวมเตยไม่รวมแนนไม่รวมจรัสพรนะที่ผลงานก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วในตำแหน่ง middle block นะครับช่วยกันเล่นได้ดีมากๆเนาะทีนี้เราไปดูข้อที่หกกันบ้างครับซึ่งโอ๊คมองว่าตรงนี้สำคัญนะครับนั่นก็คือเวลาการแข่งขันครับเพื่อนๆเราจะเห็นได้ว่าเวลาการแข่งขันของทีมชาติไทยนะครับทุกแมตช์เลยนะครับแข่งหนึ่งทุ่มสิบห้าจะมีแมตช์เดียวที่เจอกับทางด้านของโปแลนด์เท่านั้นครับที่เราแข่งสี่ทุ่มสิบห้านะครับซึ่งก็แน่นอนครับเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็แข่งกันอยู่ที่บ้านเราอยู่แล้วเนาะแข่งที่บ้านเราก็แข่งหกโมงอ่ะมีบางแมตช์แข่งทุ่มสองทุ่มอะไรแบบเนี้ยซึ่งผมมองว่าในเรื่องของกล้ามเนื้อเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับกันว่าคือถ้าเราแข่งดึกไปเนี่ยสักตีสองอะไรแบบนี้โอ๊คว่ามันก็ไม่ work สำหรับทีมชาติไทยของเรานะแต่พอมาแข่งทุ่มนึงอะไรแบบนี้โอ๊คเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นอาการง่วงหรืออาการกล้ามเนื้อที่มันแบบว่าอาจจะยังไม่ตื่นตัวอะไรแบบนี้ถ้ามาแข่งสักหนึ่งทุ่มโอ๊คมองว่ามันเป็นเวลา prime time ของนักกีฬาไทยครับโอ๊คเชื่อว่าจะทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอนซึ่งตอนแรกอะโอ๊คแอบกังวลใจว่าการไปเล่นที่โปแลนด์เนี่ยมันอาจจะดึกแข่งตีหนึ่งตีสองอะไรแบบนี้เออแต่พอมากลายเป็นแข่งสักทุ่มหนึ่งตามเวลาบ้านเราเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆและโอ๊คเชื่อว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของเวลาการแข่งขันนะครับดีกว่าไปแข่งทางฝั่งอเมริกาแข่งเช้าอะไรแบบนี้โอ๊คว่าน่าจะเหนื่อยเอาเรื่องครับและนี่ก็เป็นหกสิ่งที่ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยทำผลงานได้ดีในการคัดโอลิมปิกนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นการวิเคราะห์ของโอ๊คซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับโอ๊คก็ชอบเข้าไปดูในกลุ่มวอลเลย์บอลไปหาข้อมูลตามที่เพื่อนๆโพสต์กันเพื่อนๆเม้นต์กันแบบนี้แล้วก็จะมารวบรวมสรุปใจความสั้นๆให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันแบบง่ายๆเนาะซึ่งก็แน่นอนครับทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยผลงานทีมชาติไทยจะดีหรือไม่ดีเนี่ยโอ๊คว่ามันก็มีปัจจัยอื่นๆที่เข้ามาเสริมด้วยไม่ว่าจะเป็นการแก้เกมข้างหน้างานตัวผู้เล่นความฟิตอาการบาดเจ็บอะไรแบบนี้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้เสมออยู่แล้วครับเพื่อนๆแต่หกสิ่งที่โอ๊คพูดไปนะครับถือว่าเป็นข้อดีทีมชาติไทยมีก่อนไปคัดโอลิมปิกก็แล้วกันครับส่วนในเรื่องของผลงานตัวโอ๊คก็มั่นใจนะว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ย น่าจะจบอันดับที่หนึ่งในสี่ได้ โอ๊คเชื่อว่าเยอรมันตอนนี้ไม่มีฮันนาออสมันอ่ะเราสามารถชนะได้ส่วนอิตาลีก็ไปวัดกันว่าจะเป็นอย่างไรในการที่พวกเขาไม่มีปาโรอิโกนูนะครับซึ่งก็เดี๋ยวว่ากันหน้างานว่าจะเป็นอย่างไร และเมื่อไรครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับเรามาพูดคุยกันสนุกสนานเนาะสวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ